เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูจุดสังเกตของพระชัยหลังช้างนะครับ หลังภปรนะครับ พระชัยหลังช้างเนี่ยก็จะมีหลังสกนะครับ ก็แล้วก็หลังภปรนะครับ ที่คนนิยมเล่นกันมากที่สุดนะครับ ก็คือมาทางสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็จะนิยมหลังภปรมากกว่านะครับ เพราะว่าหลังภปรเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่าน ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยแต่ว่าหลังสกหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ไม่ได้ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็เลย หลังภปรเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมจากทางสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมากกว่า นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมจะดูเนี่ย ถ้าได้เหรียญมาปุ๊บอันดับแรกเลยที่ผมจะดูก็คือขอบนะครับ ขอบด้านใน ขอบด้านในนะครับ ขอบด้านในเนี้ยจะเรียบ นะครับ จะเรียบคม นะครับ เนี่ยนะครับ จะเรียบ มีเก๊นะครับ มีเก๊ เรียบคมเป็นสันนะครับ ไม่ขยุกขยักนะครับ จะเรียบคมเลย นี่เห็นไหม เรียบคมเลยนะครับ รอบด้านเลยนะ รอบด้านเลย นี่นะครับ อันดับแรกเลยนะ จุดแรกเลยนะครับ ผมจะดูก็คือตรงนี้นะครับ ขอบด้านในนะครับ แล้วก็ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไป จุดนี้ จุดต่อไปนี้นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่มี จะดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเหมือนคล้ายๆโค้ดนะครับ จะมีเหมือนคล้ายๆโค้ด ถ้ามีนี่จ่ายตังค์ได้เลยครับ สบายใจได้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ด้านล่างนี่ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้หมาย ไม่ ไม่ได้หมายความว่าจะเกนะครับ นี่ นี่นะครับ ต่อไป จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นข้างล่าง เนี่ยนะครับ ตรงพวกตัวหนังสือนะครับ ตรงพวกตัวหนังสือต่างๆ เนี่ยนะครับ จะคมนะครับ เพราะว่าถ้าพระถอดพิมพ์เนี่ย จะไม่คมนะครับ จะไม่คมแบบนี้นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นพระใช้ก็ไม่แน่นะครับ พระใช้ก็อาจจะไม่ไม่คมนะครับ แต่ถ้าพระคมๆเนี่ย ตัวหนังสือเห็นไหมครับ จะคมมากเลย ก็ต่อไปนะครับ ด้านไอ้ตรง ตรงพวกผมหรือว่าตรงอะไรพวกนี้ผมจะไม่ไม่ดูเป็นจุดตายหรือว่าจุดเกแท้นะครับ เพราะว่า พระบางองค์เนี่ยมีการใช้หรือว่าอาจจะไม่ติดนะครับ อาจจะพิมพ์ไม่ติดกระแทกไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะไม่ดู เพราะถ้าเกิดพระหย่อนสวยเนี่ย ตรงนี้ก็จะใช้ดูไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ตรงชฎานะครับ ชฎาจะคม ตรงชฎาเนี่ยรายละเอียดจะคมมาก เนี่ยนะครับ รายละเอียดจะคมเลย เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเม็ดนะครับตรงเม็ด ตรงเม็ดพวกนี้นะครับตรง ตรงเม็ดแล้วก็ตรงจุดเชื่อมระหว่างชฎามาถึงเม็ดนะครับก็จะมีเป็นเส้นๆลงมานะครับเส้นจะไม่หายไป เนี่ยนะครับ นี่ ก็ตรงนี้ก็จะดูเรียบร้อยนะครับตัวตัวอุตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นข้างในนะครับ ตรงพอ พอพานเนี่ยนะครับมีเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เม็ดนี้จะมีฝั่งละสี่นะครับ เม็ดนี้จะมีฝั่งละสี่เห็นไหมครับเส้น เส้นข้างใน ถอดไม่ติดนะครับถอดไม่ติด นี่ เห็นไหมครับมีเส้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงสบฤษีนะครับกับสสระอานะครับ หางสบฤษีกับหัวสสระอาจะเชื่อมต่อกันนะครับ เชื่อมต่อกัน นี่นะครับ เชื่อมต่อกันเลย อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> คือตัวตัดนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัดครึ่งหนึ่งนะครับตัดครึ่งฉีกครึ่งนะครับ เนี่ยนะครับจะตัดครึ่งฉีกครึ่ง นะครับ นี่นะครับคือส่วนที่ผมใช้ดูนะครับ ส่วนที่ผมใช้ดูส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะมีเทคนิคต่างๆแตกต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีรอยเส้นขีดกระจายกระจายอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสองชั้นนะครับเหมือนเป็น เป็นชัดสองชั้นนะครับตรงนี้ก็จะมีเส้นหนึ่ง ด้านใน ตรงนี้ก็จะมีด้านนอกนะครับ รายละเอียดจะคมชัดมากนะครับแล้วก็ตัวหนังสือ ต้องดูบ่อยๆนะครับต้องดูบ่อยๆเก๊มีนะครับเก๊มี บางคนประมาทนะครับบางคนประมาทอย่าประมาทนะครับพระเครื่องนี่อย่าประมาทเด็ดขาด ก็ใช้หลักการดูแบบนี้นะครับ จำมาไปใช้ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพระชัยหลังช้างไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ